เครื่องซักผ้า hitachi ที่สุดแห่งนวัตกรรมผสานดีไซน์เรียบหรู ที่สุดแห่งผู้นำด้านการประหยัดพลังงาน กดเปิดฝาได้สะดวกยิ่งขึ้น ปากถังซักกว้าง เรียบลื่น ไร้รอยต่อ สะดวกต่อการใส่ผ้าลงเครื่องและเอาผ้าออก มาพร้อมแผงควบคุมดีไซน์ใหม่ ง่ายต่อการใช้งาน เซ็นเซอร์อัจฉริยะ ชั่งน้ำหนักและตรวจสอบประเภทผ้าได้อย่างแม่นยำ ช่วยประหยัดพลังงาน โปรแกรมซักอัจฉริยะ ซักสะอาดพร้อมถนอมเนื้อผ้า มอเตอร์ inverter สมรรถนะสูงประหยัดพลังงานได้กว่า 50% โปรแกรมปรับระดับพลังซัก ฝากระจกนิรภัยใส ช่วยให้คุณมองเห็นการทำงาน คุณจึงสามารถปรับระดับพลังซักได้อย่างเหมาะสม โปรแกรมเพิ่มปริมาณน้ำให้คุณสามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้ตามต้องการ Auto Self Clean ปกป้องถังซักจากสิ่งสกปรกที่ตกค้างจากการซักผ้า ให้เสื้อผ้าสะอาดอย่างแท้จริง ฝากระจกนิรภัยเปิดปิดนุ่มนวล เครื่องซักผ้าดีไซน์ใหม่จาก hitachi สะอาดเหนือใคร มั่นใจยิ่งกว่าเคย
Hitachi.